สวัสดีครับ ก็ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้เงินเราชนะด้วยนะ วันนี้มีคนมาใช้บริการที่ร้านเพียบก็ฝากด้วยนะครับ ร้านเลสนะครับ รับอ่ารับ เราชนะนะ จะเราชนะจะใครชนะก็แล้วแต่เหอะมาเหอะเขามีให้ใช้แล้วก็มาใช้กันเนาะรถเสียเปลี่ยนหลอดไฟมาแอร์เสียมาให้ดู เดี๋ยวจัดการให้มีอะไรแวะมานะครับ หรือว่าจะไปทำอย่างอื่นเงี้ยจะไปทำช่วงล่าง เพราะว่ามีคนโทรมาถามผมแล้ว โทรมาถามผมเดี๋ยวผมแนะนำให้มีร้านที่รู้จัก มีร้านที่พอรู้จักนะ ก็คือเอานะ ไม่ไม่โดนตีหัวแน่นอนอ่ะมาจากมาจากช่างนัดเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ จะมาคุยกันเล่นๆอย่างเงี้ย <laughs> คือคือที่ที่มาอัดคลิปไม่ใช่อะไรหรอก รับโทรศัพท์ทั้งวันเลยเนี่ย ที่ร้านรับไหมเพราะว่าอย่างน้อยๆอย่างวันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปก็ดีครับก็เงินมันก็สะพัดดี คนก็ออกมาใช้เงินจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น อะไรที่เสียควรจะซ่อมก็ได้ได้ซ่อม แทนที่ว่ารถขับรถมาไฟมืดๆมาตั้งนานเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนนาทีเฮ้ยได้เงินรัฐบาลมาเอามาเปลี่ยนรถเอามาทำรถเนาะ ก็ฝากฝากครับเผื่อมีใครอยากจะ ให้ดูแลรถแวะมาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมดูให้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วได้เงินกันเยอะไหมอ่ะคอมเมนต์ข้างล่างมาหน่อยเอาไปทำอะไรกันแล้วบ้าง มาเรามาคอมเมนต์คุยกันหน่อย